นี่แน่ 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 โอ้โห เกินไปหรือเปล่าคนนี้ฮะ สวัสดีครับผม ให้ก็ไม่เอานะ ย้อนวันวานกับเกม Point Blank ใครที่รู้จักเกมนี้ผมบอกได้เลยนะว่าไม่เล็ก เอ้ย ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> ไม่เด็กนะ ไม่ใช่ไม่เล็ก โอเค การที่ผมกลับมาย้อนวันวานก็คิดถึงมันนะ เมื่อก่อนเคยเล่นตั้งแต่ ตอนอยู่ ประถมปลายดิประถมต้นประถมปลายก็เริ่มเล่นแล้วนะเกมนี้ ก่อนที่มันจะย้ายเข้า Garena และมันก็กลับมาอยู่เซเปโตเหมือนเดิม ไป ตอนนี้ถ้าใครอยากกลับมาเล่นก็ ID ใหม่เราเดี๋ยวผมไปแนะนำให้ตอนหลังจากจบไปหนึ่งเกมนะ ของค่อนข้างแจกเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยว ต้องไปแนะนำคนดูก่อนนะ ปามาถึงก็ปาระเบิดติดแล้วนะ ไม่ได้เล่นนานนะ ค่อนข้างยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กลับมาเล่นใหม่นะ เมาส์น่าจะเร็วไป เดี๋ยวค่อยปรับเมาส์นะ เดี๋ยวต้องปรับเมาส์ลงอีกสักหน่อย โอ้ โคตรกากเลย เดี๋ยวนะ ขอปรับเมาส์ก่อน แล้วก็ลดเสียงลงหน่อย เสียงดังมาก <laughs> การบังคับขอแค่สัก 2.7 อันนี้ลองปรับดูก่อนนะ เพราะว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วจำการตั้งค่าทั้งหมดไม่ได้เลย ไปหนึ่งตัว ผมถนัดเป็นซูมยิงนะเอ้ยระเบิด โอ้โห ซ้ายมีขวามี เมื่อก่อนเคยเล่นบ่อยมากนะ จำรหัสไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเคยเล่นจนยศ3เพชรหรือ1ดอกนี่แหละจำไม่ได้แล้ว เพื่อนระวังข้าง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันมีโล่ด้วยเหรอ <laughs> นี่ให้จอด ให้จอด เลือดเหลือเพียงแค่หนึ่ง เราต้องยิงหลบๆนะ ปืนมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลย เมื่อก่อนที่จะฮิตๆหน่อย อดีตผมเคยเล่นอยู่ร้านเกมนะ แล้วก็เพื่อนๆใครที่เคยเล่นมาก่อนก็จะรู้ว่าร้านเกมจะมีแบบ เน็ตคาเฟ่อะ แล้วมันจะมีการแจกปืนเนี่ย P90 เนี่ยปืนนี้เลย ถ้าจำไม่ผิดนะ แจกปืนนี้มาให้เล่นอ่ะ ถ้าเรามีเน็ตคาเฟ่ โอเค อยู่ข้างบนก็ปาระเบิดไปข้างบนนะ ไม่โดนเลยเหรอ มือค่อนข้างสายสั่นๆนะ นี่ ใครยิงเราขวาเนี่ย เพื่อนไม่ดูให้เราเลย เพื่อนน่าจะดูแล้วนะ เพื่อนบังอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหน ยิงสุ่มเลยนะ เม้มหน่อยเม้มหน่อย นี่จะวัดเหรอ จะวัดกับเราเหรอ วัดคมได้นะครับ วัดคมได้ ใครยิง เพื่อนยิงสโมกปิดก่อนนะ โอ้โห ยังคมอยู่นะ ยังคมอยู่นะ หลังจากไม่ได้เล่นนานอ่ะ โอ้โห หน้ากากหลุดไปเลยทีเดียว โหค่า9แล้วนะ ก็ไม่เบานี่ฝีมือเราเนี่ย <laughs> เล่นเองชมเองนะ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำของที่เขาแจกด้วย สำหรับผู้เล่นใหม่ผมมองว่าใช้ได้ยาวๆแต่แอบเสียดายอย่างหนึ่งก็คือของที่เขาแจกเขาเปิดใช้ให้เราเลยนะ คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเปิดใช้เราก็ ไม่สามารถเก็บได้ไง เราก็ต้องเล่น โอ้ย โอ้โห โดนหัวเลย เราก็เล่นได้ เราก็เล่นไปจนวันหมด ก็ไม่สามารถเปิดใช้อันอื่นได้ต่อ มันเปิดใช้เกือบหมดแล้วโหเขาเล่นเดินยิงอย่างนี้เลยเหรอ เรามันติดซูม ปืนนี้ค่อนข้างเล็งหัวง่ายเลยนะ นี่ ติดนั่งนะ ติดนั่งยิง ผมมองว่านั่งยิงมันจะคมกว่าโอ้ยโอ้ยโห <laughs> ว้าวทุกดอก แล้วบอกคมกว่า มันยิงยากนะ ตรงนี้มันโผล่แค่หัว โอ้โห เดี๋ยวนะ ยังไม่ค่อยชิน ขอลดเมาส์อีกสักนิดนึง การบังคับ เอาเหลือ2 1 2 3 2 1แล้วกันประมาณนี้ เมาส์มันก็ยังเร็วอยู่นะ ลองดูก่อน เดี๋ยวก็ชินนะ เล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชิน โอ้โห ถ้าได้หัวอีกตัวนะช็อตนี้เท่เลย โอ้โหที่หนึ่งโหดมาก ที่หนึ่งเขาฆ่าไป40ตัวเลยนะ42ตัว เก่งเกินไปหรือเปล่า ยิงยังไงอะ42ตัวนะ บอกผมทีที่เล่นยังไง ที่หนึ่งโหดมาก ดีนะไม่อยู่ทีมตรงข้ามฝั่งตรงข้ามกับเขานะ งั้นสู้ไม่ได้แน่ เราสายแอบนะไม่ใช่สายบุก โอ้โห ลงมายังงี้ ลากหัวคมๆ เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว เราต้องเป็นคนปิดฉาก โอ้โห มีคนแย่งปิดฉากไปได้ไงอ่ะ
Blue team win.
เขาได้ที่สองนะผู้ที่หนึ่งโหดมาก46ตัว ยิงยังไงอ่ะ <laughs> ยิงโหด เหมือนโกรธเมีย ผมมองว่าเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างแจกของเยอะเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่โอ้ยมีแจกอะไรปืนเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้คือเขาจะแจกเป็นชุดนี้เลยนะมีปืน APC 9แล้วก็ปืนพกคู่แล้วก็มีดพั่วนะ แล้วก็จะเป็น UC คู่นะ โอ้คือมันเปิดใช้งานให้เลยเหรอแล้วก็ปืนนี้ นี่ปืนอะไร M4 SR 16 Level 2คือมันเปิดใช้งานให้เลย <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็มันเปิดใช้งานให้เลยนะ แล้วก็มีตัวละครนะแจก ตัวละครนี้จะบวกเลือดแค่2หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด หรือว่ามันจะบวกจากวิกเนี่ย พลังป้องกันบวกเกาะ ทะลุเกาะน่าจะบวกจากตัวละครนะผมว่าเดี๋ยว ลองถอดดูก่อน ลองใส่โอเค มันบวกจากตัวละครนะ ใส่กลับเหมือนเดิม ไปยังร้านค้าคลังแสงคืออะไร อ๋อ อันนี้ถ้าซื้อเป็นแคสน่าจะเป็นแคสน่าจะมีบวกเลือดด้วยนะผมว่า แต่เรามันสายฟรีไงไอ้ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย <laughs> ไม่ใช่ละ เราใส่กับเหมือนเดิม ไอเทมวิกนี้ใส่สำหรับไอดอลเท่านั้นอ๋อเราก็ใส่ตัวไอดอลก่อนโอเค นี่ไง ครบเซตเขาแล้วแล้วก็มันจะมี login ด้วยนะ ไม่ใช่ login นี่เป็นการเล่นสะสมเวลานะ อ๋อนี่ไงมันจะมีแจกของนี่ไงเล่นสะสมเวลาแล้วก็มันจะเป็นสุ่มของตามนี้นะ เป็นสุ่มเอา ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับมือใหม่ ว่าเราไม่มีฉายามียศอะไร เดี๋ยวนะฉายาอยู่ตรงไหนแล้ว โอเคฉายาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปรับมาก็ยังไม่ได้เข้าอันนี้ปลดล็อกไปก่อน เราเพิ่งยศอะไรเพิ่งยศขีดเดียวเองมั้ง เสียดายรหัสเก่ามากอะจำ ID ไม่ได้ใช้ฉายาไปก่อนแล้วกัน ฉายานี่จะช่วยอะไร ความเร็วในการกระโดด ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวไปเล่นอีกสักหนึ่งเกมก็แล้วกันนะ หลังจาก ได้ลอง เทสระบบมือไปแล้ว มาดูอีกสักหนึ่งเกมก็แล้วกัน ไหวชิวครับไหวชิว ระเบิดไปก่อนอ๋อโอ้โห สงสัยต้องเปลี่ยนการปาระเบิดแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวนะเราเปลี่ยนเป็นตูตีดีกว่า ตูตีคู่ใครเคยดูบ้าง มือปืนดาวพระเสาร์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ใครที่ยังเล่น PB อยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนะ ตูตีเป้าค่อนข้างขยายเลยนะ มาดักไปก่อนเลยแล้วกันโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ โดนหนึ่ง ไหนละ โอ้เป้าขยายมาก มานะมานะมานะ โอ้ย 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 ค่อนข้าง ดีกว่าเมื่อกี้นะไม่เร็วมากจนเกินไป เดี๋ยวถ้าเร็วก็ปรับลงอีก <laughs> ไม่แน่ใจว่าที่อัดเนี่ยเสียงมันจะดังเกินไปหรือเปล่า ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กด ให้กำลังใจกบตัวนี้ด้วย โอ้ แล้วมือพกไม่มีเหรอเกมนี้ นี่ไงก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเราเก็บพกเลย โอ้โห กะจะโชว์แบบจอห์นวิกซะหน่อย เดี๋ยวเจอจอห์นวิกเลย ไม่เล่นแล้วปืนนั่นน่ะ ยิงยากจนเกินไปกลับมาใช้ปืนเดิมดีกว่า วายวินโฮ ดีดมากปืน <laughs> ยิงค้างไม่ได้นะปืนค่อนข้างดีดเลย ใครทำอะไรข้างบนอ่ะ โอ้โหมัวแต่ดูข้างบนไง อ๋ออย่างน้อยก็ได้ระเบิดมาหนึ่งตัวนะเดี๋ยวทำ quest ก่อน เสียดายมันไม่แจก sniper นะอยากเล่น snipe มาก snipe ไม้มันยิงนัดเดียวไม่ตายเราต้อง ยิงสองนัดอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยไม่ได้ อุตส่าห์ยิงแท้ๆ ไม่มีใครบุกด้านขวาเลยนะ เอา เล็งต่ำไปหน่อย ไปเล่นปืนนี้ดีกว่าผมว่าปืนนี้น่าจะดีกว่านะ มันค่อนข้างคล่องตัวกว่าด้วยผมว่า จ๋ออุ้ยจ๋ออุ้ยสวยอ่ะ ถ้าแตะขั้วด้วยนะ โอ้โหปืนนี้นิ่งนะปืนนี้ผมมองว่านิ่งมาก อุ้ยโอ้โห ไม่ได้เล่นเกมโอ้โห ไม่น่ามองบนโอ้โหนั่นไง เจอเวทมนต์ผมเสกไปอีกสองตัวอ๋อก็อยู่ข้างล่างนะ เสียงอย่างกับสงครามโลก ไม่แน่ใจว่าเสียงผมกับเสียงเกมอันไหนจะดังกว่ากัน ขอโทษครับไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย เราทำภารกิจนะจอห์นวิก จอห์นวิกจอห์นวิก เอาคอนเทนต์ซะหน่อยเอาคอนเทนต์จอห์นวิก โอ้โหยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวรอให้เขาออกมาจากที่กำบังก่อนนะ เอายิงยากนะท่านนี้นี่โอ้โหไม่ได้เราเฮ้ยระเบิด ระเบิดเต็มหน้าเลย จะได้สักคิวไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่14 นัด ระเบิดโอเคหลบได้ ตรงนี้น่าจะยิงง่ายผมว่า โอ้โหไม่ได้อีกแล้ว มันฆ่ายากอ่ะถ้าเป็นปืนพก ไม่ต้องปาแบบนี้เพื่อน ไม่มีคนนะ นี่ไงโดนแล้ว อย่าไม่ไง ล็อกหัวคมๆโอ้โหไม่ได้ผมอีกแล้ว โอ้โห ไม่น่าไปเล่นอย่างนั้นเลย อาจจะไม่ค่อยโหดอะไรเหมือนช่องอื่นนะ แต่เดี๋ยวค่อยๆพัฒนากันไป อาจจะมีคลิปจากเกมในคอมมาผสมบ้างแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มเบื่อกับเกมมือถือแล้ว โอเค ซ้ายมี ซ้ายมี นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห เกินไปหรือเปล่าคนนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยไปใส่กระสุนต่อหน้าคนได้ไง โอ้โห เมื่อกี้ได้ไฮไลท์แล้วนะ เข้าไปฟันสองตัวนะได้ไฮไลท์แล้ว น่าจะจบแล้วนะ 98 เฮ้ยขอปิดได้ไหม ขอเป็นคนปิด เดี๋ยวเจอผม เดี๋ยวเจอผม โอ้โห เป็นไง สวยๆเลยครับ ค่อนข้างนิ่งเลยนะปืนนี้ผมมองว่า
Blue team win.
ปิดสวยๆ นี่ได้เหรียญมาด้วยนะ เหรียญนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นการเก็บสะสมเพื่อไปเปิดกล่อง เพื่อได้รับอาวุธต่อ โอ้โห นี่จะมี Battle Pass ของ PB ด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่น่าเติมหรอก เพราะว่าเล่นแก้เบื่อเฉยๆ ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยกดผิด กดผิดอะไรเนี่ย เลื่อนยศพอดี 2 ขีดนะ ชื่อ MaDee 556 แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า พลทหาร ใหม่รายงานตัว ฮึบ บ๊ายบาย